ມື້ນີ້ມາຊື້ແຫວນໃຫ້ແຟນ ເພິ່ນບໍ່ຮູ້ດອກວ່າເຮົາຊິໄປຊື້ໃຫ້. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍແລ້ວມື້ນີ້.
ເດີ ຕົວນີ້ນະ 259,000.
59 ตัวนี้แหละ
46 ຕ່າງນ້ຳ 99 VVS 1 ແບບນີ້ກໍງາມ.
ເປັນຄູ່ ຊື້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ລໍຖ້າປັບໄຊ ແລ້ວມາສົ່ງ ດຽວຊິ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ບອກຍ່າເທື່ອ ອາດຈະໄປເຊີໄພຣສ໌ ມາເຖິງກຸງເທບແລ້ວ. เขาจะถ่ายไหมพี่
เหรอ
ใช่
ไหน
แหวนเขาสวยไหม
สวย แต่มันแบบแสงอะ มันไม่เห็น ไหนดูหน่อย
เหรอ เดี๋ยวไปเอากล้องก่อน
ขอเบิ่งแหน่
ไปเอากล้องก่อน
ไหน
ใช่ไหม
กะหันมา <laughs> ของเขาเหรอ
ไม่บอก ของใครนี่ของใคร
ฮะ
ตะกี้เป็นของใคร
แล้วตะกี้มันเป็นของตัวเอง
เอา ตะกี้เป็นของเขาเหรอ อันนี้ล่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นของใคร เป็นผู้หญิง ของผู้หญิงผู้ชาย เป็นของผู้หญิงก็เป็นของผู้หญิง
ก็ของผู้หญิงไง
ใช่ ก็เป็นของผู้หญิง
เขาว่าแล้วตัวเองต้องซื้อให้เขาด้วย
ซื้อเหรอ
ใช่
ให้เปลี่ยนอันเก่า
สวยไหม ลองใส่อีกข้างนึงได้ไหม ลองใส่นะ ลองเฉยๆ
ฮะ
ซื้อสองวง
ซื้อวงเดียว
สองวง
วงเดียว เอา เขาเปิดให้ดูสองที ได้แล้ว